6 กุมภาพันธ์ 2567นี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี6นะครับเนาะขอให้มี6นะครับอย่ามี6อย่างแน่นะครับมี6
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ ที่อำเภอนามนนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนี้นะคะก็ รอนะคะ รออาจารย์นอตตี้เนาะนี่หลายท่านก็เดินทางมาไกลนะคะ มารอนะคะเพื่อที่จะมาขอแนวทางนะงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ทุกท่านเนาะเดี๋ยวรอดูแล้วก็รอฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าอาจารย์นอตตี้นะคะวันนี้จะพูด ถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะจะฝันใหม่หรือเปล่านะคะ ทุกท่านเนาะ เลขธูปเนาะทุกคนก็ยังลุ้นกันอยู่นะคะว่า อาจารย์นอตตี้จะปล่อยเลขธูปนะคะรัฐบาลไทยวันไหนนะคะ ทุกท่านเนาะเดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าอาจารย์เนี่ยจะปล่อยวันไหนนะคะทุกท่านเนาะรอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกท่าน
ม่วนมาเนาะ
ครั้งเดียวในชีวิตแล้วมันก็หายเลย
สวัสดีนะครับเด้อ เป็นวัดคือไปนั่งตากหมอกเมื่อคืนนี่แหละ
ไปนั่งตากหมอก
อาพาโดนมาเนาะนะครับเนาะ ช่วงนี้อาจารย์มันมีแห้งยางเขาสำนักหรอกแบบมันเสีย <laughs> เมื่อคืนเนี่ยไปกินข้าวอยู่สะพานเทพสุดา กุ้มข้างๆเพิ่นจะอุ้ยจักแปดอยู่ใส่แล้วแม่เนาะ เขาสิฮู้บ่แล้วว่ากูเป็นคนให้บาทใช่ไหม มันก็อ่านครับโอ้80ฮอด89นี่ไหมผู้ใดล่ะให้8มาเนี่ย ลุงไอ้น้องกันได้ป่ะไอ้เขาบอกเรื่อง8เขาบอกพื้นเจ้ามึงอย่าปากมึงอย่าปากเขาตีเห็นเรา ประกาศปากแล้วนะเขาถามเรื่อง8กุ้งข้างหน้าก็เอาอีกมานี่8มันกับผมมาเลยเด้มานะ ผมได้ป่ะส่วนลุงน้องเขาเมื่อเถาะแล้วเนาะย่านถึงตืบนะครับเนาะมีแต่อ่านไม่หลุดเนาะบัตรสุดท้ายมาเนี่ย แต่ผมจะว่าไปฟังไหนผมแช่ก่อน อ๋อปิดเป็ด มาหลายเป็ดนะเนาะบัดนี้ ถ้าผู้ใดเบิ่งได้อยู่แช่ไหนเด้อครับเด้อ อันพัดลมแห่เพิ่นหมดเด้อเพิ่นยังมาหอน อันมันสูงนี่มันสิหนาวเหรอครับถ้าเจ้าว่ามันสิลดลงบักหลายเลยเขาก็ดูแลสุขภาพกัน บัดนี้กุ้มข้างๆกับ8กุ้มนั่นกับ8พ่อข้ากับ8บัดนี้นี่ โอ้ยคิดในใจเนาะกูมาถือบ่เนาะบาทเนี่ยมันบ่คือตอนเลขเขาเด้ ตอนเลขเขาผมมาย่างกาซ่า101ไปใช้คนกับย่องแล้ว99ผมอ่ะ979นะ บัตรที่เนี่ย กลุ่มแม่ข้างหน้าเพิ่นก็เลยจำได้เพิ่นเลยย่างมาถ่ายรูปน้ำบัดนี้เพิ่นบอกพื้นอยู่แต่เพิ่นก็ถ่ายรูปน้ำคือเก่าครับ กลุ่มวัยรุ่นข้างๆบัดนี้ หมอก็เลยอวยพรวันเกิดกันนี่นะหันเห็นผม เอาเค้กให้ผมอวยพรวันเกิดให้บัดนี้ ตอนแรกว่าพื้นเนี่ย <laughs> อาจารย์อวยพรให้ผมแน่ เมื่อกี้คือว่าขวนข่อยอยู่วะ <laughs> ก็เลยอวยพรให้หมอครับอวยพรแล้วก็เลยถามมาอายุเท่าไหร่26พะนะเป็นเลขที่ผมมักอยู่แล้วปะนี่ มันบ่น่าจะเป็นความบังเอิญมาเลย อายุ26พะนะผมก็มัก62เลยผมว่าซื้อซะเด้อ62เขาเลยตอบมาแม่นอันหรออาจารย์หรอกนะครับแล้วพอเลขงวดนี้นะครับเขาปล่อยไป มันก็มีเลขปลอมรุ่นไปก็คือเลข3เนาะเลข3แต่ว่าเลขเขาปล่อยไปก็คือ6นะครับเด้อก็คือยังบอกแหละว่าเลขอ่ะ มันมีเขามีหลุดครับอาจารย์ก็บ่ฮู้ดอกว่าออกหยัง ผมก็จะว่าอยู่ทุกคลิปทุกไรแหละถ้าผมฮู้เนี่ยผมจะซื้อเองเราเงินมาแจกนะครับเนาะ พื้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยทองแล้วถ้าเขาก็เป็นการ เสี่ยงโชคนะครับเนาะบัดที่นี่งวดนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่า ซาเล้งเหมือนน้ำมันก็สิเติมน้ำมันบัดที่นี่ ย่างไปถึงงูหน่อยนี่เต็มเลยอ้อมซาเล้งเลยจนผมกระโดดขึ้นซาเล้งนะครับเนาะเขาก็ไปตีเอาก็คือว่าโศกไงเขาสิมาอยู่นะครับเพราะปู่กับทรงบริวารมาแล้วงวดเมื่อกี้เนี่ย มันบ่เขามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือขั้นในเขาสื่อได้อยู่ทุกมือนะครับน้องเปิด TikTok บ่ได้เลยถือด่า งวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เขาหลุดเขาก็ศูนย์พ่อมึงบอกมันบอกงวดนี้เขา8โคตรพ่อมึงบอกเอ้ยเขาให้โคตรพ่อมานำเลยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ กับมันกับว่ามีหรือละ8 3ตัวหน้า3ตัวหลัง6ตัวบน2ตัวล่างไม่มี8ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากอยู่สำหรับผมเขาลืมหมอใส่บ่เนาะ เขาก็ไม่กล้าให้ออกหรอกครับมันดังโพดผมมาหัวเลขผมดังเนี่ยก็คือตอนเลขมันออกแล้วผมถึงด้านะ คนก็ด่าทั่วประเทศนะก็เลยโอ้มันดังมานี่ตัวนี่นะครับ เหตุดังๆเพิ่นก็โพดเม็ดโหนกระแสเพิ่นก็โพดเลย8มากี่โมงเนี่ย แม่นว่าหลายคนลาล้านนักร้องเนี่ยเพิ่นก็ออกมาเว้าถึงหมดนะครับคุณแม่ที่นาจังยังเว้าถึงเอา
อืม
วงระเบียบวาทศิลป์เล่นตลกเพิ่นก็ยังเอา8ขึ้นไปเล่นทั้งเวที นี่อย่างนี้8อาจารย์น็อตแล้วพะนะ งวดก่อนแล้วให้เก้าข่อยซื้อทุกเก้ายกเว้น97เขาว่า เขาเอาไปเล่นนะแล้วก็ผมก็เลยได้ฉายาใหม่เลยเนี่ยอาจารย์น็อตตี้8อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยไปที่บ่ฮู้จักว่าบาดที่เนี่ย
จากศูนย์มาหายเลยมาเป็นแปดแทนวะ
จากศูนย์ตอนนั้น0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะแม่มาดูตัวนี้ เอาผู้ใดถือ7เก้าแล้วอาจารย์แน่งวดนั้น โอ้ยเหลือทุนหมดแล้วเนาะหรือว่างวดกี้เขาอั้นบ่เลยบ่เสียหลาย
ถือกคือดอกอาจารย์แห่งบ่ถือกหลาย
ก้อนหน้านั้นถือบ่91ทันบ่ผู้ใดทัน91ผมแน่โอ้91ทันอยู่เนาะครับเนาะ โอ้กะเลขเข้านะครับ นับตั้งแต่1 กรกฎาคมจนมาฮอด1 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นระยะเวลา15งวด สาเหตุที่เขาอั้นก็คือว่าเขาเข้าถึง13งวด เขาหลุดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่2งวดแรกที่เขาหลุดก็คือ1 พฤศจิกายนงวดนั่นก็0 ล้านเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นก็เขาก็8งวดผมก็ดังครับผมก็โอ้ยศูนย์มากผมก็มาแน่นอนเหมือนแล้วบัดเนี่ย ศูนย์พ่อบอกเขาว่างวดนั้น บ่มีคือกันบางที่นี่ก็ หลังจากนั้นหลังจากศูนย์หลุดปุ๊บ ผมก็กลับมาไว้1 ธันวาผมก็กลับมาเด้งบนล่างเลย91 97นี่ก็ประกาศสักดาเลยผมห้องใส่กล่องอยู่ไผดากูวะผมยังจำได้อยู่นะครับตอนนั้นผมก็ประกาศว่าปูขาดคน งวดนี้เขาบอกคำนี้มาลอยอยู่ปูคืออีขาดคนทางนอกขาดทั้งสำนักเลย <laughs> นะครับก็คือว่าย่ามาดังก็คนน่ะให้เขาเบารถเลขมันบ่ค่อยมาดอกนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาว่ากล้าให้ออกดอก แล้วก็สองคนนี่บ่เชื่อว่าสาธากับเขามาหลายก็ยังเลขออกแล้วคือเฮาเนี่ยเขาอาจจะจมอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ด่าเฮาก็ยังมากคือเก่าแต่บูลังคนเนี่ยกูซื้อกับมึงงวดแรกกูหมดตั้งเยอะเลยยังเนี่ยผมก็เลยถามกลับไปคำนึงว่าละตอนคอยเข้าเจ็ดเก้าเจ้าคือบ่ซื้อน่ะก็อยู่ที่ดวงเจ้าของคือเก่าแม่นบ่ล่ะครับผู้เพิ่นก็เลือกคนให้อยู่บ่แม่นว่าเฮาสิได้ทุกคนคือยัง นั่งอยู่เนี่ยผู้ลางคนก็เห็นอยู่เลขก็ซื้อบ่ถือจักเทื่อก็มี บัตรงวดมันบ่ถึงอ่ะมันซื้อเอาซื้อเอาเห็นนะ นั่นแหละก็คือแล้วแต่ดวงแล้วก็ผมคิดว่างวดนี้เขาจะกลับมาอยู่แต่แปดเนี่ยมันดังกว่าศูนย์อีก แปดนี่มันดังแบบ มันดังโพดมันดังเวอร์อยู่กรุงเทพนี่ลอตเตอรี่ก็บ่มีแปดในแอปนี่เปิดขึ้นนี่ก็บ่มีงวดนี้หกผมเหลือได้เนี่ยผมซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย งวดนี้ผมได้ลอตเตอรี่แปลว่าเลขมันบ่ได้ดังมันบ่ได้ดังตามงวดก่อนครับเพราะว่าในแอปเป๋าตังกับในแอปลอตเตอรี่พัดเนาะงวดที่แปดนะเชื่อบ่ผมซื้อบ่ได้จักใบเป็นครั้งแรกในชีวิตผมแต่งวด กับงวด979เนี่ยกระดังครับแต่งวดน่ะก็กล้าออกอยู่เก้าก็เลย แต่งวดเมื่อกี้มันนั่น8เสียคือยังว่าแหละแต่ว่าก็ดีคนในหูจักย้อนแปดนี่ละวะ แต่ว่าก็อยากอายอยู่เด้ ไหนลงรถไปเฮ้ยไอ้ให้แปดดอกวะนะ ไอ้เขาออกพื้นเขามานะมึงล่ะกาพากันเดียวหน่ายเลยนะย่านเขาย่างมาตีนะ <laughs> เพราะว่า ย่านเขาขิงเพราะว่าใน TikTok เนี่ยมันมักเอาจังหวะที่ผมอ่ะห่าวๆไปลง คนก็เลยคือว่าผมน่ะนิสัยบ่ดี นิสัยกี่คุยกี่โม่ยังเสียเพราะว่ามันมักเอาจังหวะที่ผมแบบ เบ้าบ่เข้าหูคนนะครับ ไปลงนะครับ มันก็เทสเส้นนะผมใน TikTok นี่จังหวะดีๆก็ว่าเอาไปลงให้ผม เพราะว่าก่อนเลขทุกครั้งก่อนผมจะบอกหวยผมก็บอกอยู่เนาะมันเป็นแนวทางนะครับ ผมก็ ใส่สติเอานะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเลขบอกหยังผมก็เว้าอยู่เรื่อยๆนะครับงวดนี้ก็16 กุมภาพันธ์ 2567นี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ย ขอให้มี6นะครับเนาะขอให้มี6นะครับอย่ามี6อย่างแน่นะครับมี6 3 6 8 3 8แล้วก็6 2 6 3 6 8 3 8แล้วก็6 2นะครับสามตัวมี6 3 8กับ6 3 2นะครับ ซึ่งเลขเรามันชอบไปออกลาวพัฒนา วันนั้น632เข้าลาวพัฒนา3ตัวเลยนะครับเนาะมันนี่กับมีลาวอีก นะผมแช่อีกก่อน